สื่อของมาเลเซียได้มีการนำเสนอข่าวความทะเยอทะยานของประเทศไทยในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารฮาลาล ซึ่งพวกเขามองว่าณขณะนี้ไทยกำลังท้าทายมาเลเซียในการแย่งชิงความเป็นมหาอำนาจอุตสาหกรรมฮาลาล ด้านชาวมาเลเซียคอมเมนต์มาเลเซียจะแพ้ไทยในเรื่องนี้ได้อย่างไร เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างหรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ทูบ สามหกศูนย์ มาเลเมลสื่อของมาเลเซียได้มีการพูดถึงความทะเยอทะยานของประเทศไทยที่ต้องการจะเป็นมหาอำนาจทางด้านอุตสาหกรรมฮาลาลของเอเชีย โดยมาเลเมลนะครับได้มีการรายงานข่าวนี้เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา โดยเนื้อหาของข่าวได้มีการระบุว่า ประเทศไทยซึ่งเป็นที่รู้จักจากการที่ประชากรส่วนใหญ่นั้นนับถือศาสนาพุทธ แต่ว่าตอนนี้ประเทศไทยกำลังวางตำแหน่งของตัวเองเพื่อท้าทายมาเลเซียเพื่อการเป็นศูนย์กลางฮาลาลอันดับหนึ่งในเอเชีย โดยมีการเน้นที่ผลิตภัณฑ์และบริการฮาลาลที่มากขึ้น รายงานข่าวยังได้ระบุต่อไปนะครับว่าเมื่อไม่นานนี้ทางรัฐบาลไทยได้มีการเปิดแผนการปฏิบัติการอุตสาหกรรมฮาลาลที่มุ่งส่งเสริมสินค้าฮาลาลของไทยและปรับปรุงมาตรฐานอุตสาหกรรม ซึ่งการดำเนินการครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่ประเทศไทยต้องการขยายการส่งออกสินค้าฮาลาลซึ่งมีมูลค่าประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วง แปด เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งส่วนใหญ่เป็นประเทศสมาชิกองค์กรความร่วมมืออิสลามหรือว่า โอ ไอ ซี ตามรายงานข่าวของอัลจาซีรา รายงานข่าวยังได้มีการระบุต่อไปนะครับว่า ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะมีประชากรมุสลิมไม่มากนัก แต่ว่าประเทศไทยกลับเป็นจุดหมายปลายทางที่เป็นมิตรกับชาวมุสลิมอย่างสูง โดยเฉพาะในกลุ่มที่ไม่ใช่ประเทศ โอ ไอ ซี โดยตามดัชนีการท่องเที่ยวมุสลิมระดับโลกของ Mastercard ประเทศไทยกำลังใช้ประโยชน์จากภาคเกษตรกรรมและอาหารที่มีความแข็งแกร่ง เพื่อก้าวหน้าขึ้นมาเป็นผู้เล่นรายสำคัญในตลาดฮาลาลระดับโลก นอกจากนี้นะครับ ทางรายงานข่าวยังได้มีการอ้างอิงถึงคำพูดของนายอาจพิสารวานิชซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ ซึ่งได้มีการกล่าวกับอัลจาซีราไว้ว่า ความแข็งแกร่งของประเทศไทยนั้นอยู่ที่ภาคอาหาร เครื่องดื่มและภาคเกษตรกรรม แต่ว่ามาเลเซียซึ่งเป็นประเทศมุสลิมนั้นได้รับความน่าเชื่อถือในตะวันออกกลางมากกว่า ครับผมและนั่นก็เป็นบางช่วงบางตอนจากรายงานข่าวของมาเลเมลนะครับ สำหรับปัจจุบันประเทศไทยมีมูลค่าการส่งออกสินค้าฮาลาลในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสอง พันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลก และคาดการณ์ว่าจะสามารถเติบโตได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และมีการคาดการณ์จากหลายๆฝ่ายนะครับว่าอุตสาหกรรมฮาลาลของไทยนั้นจะสามารถขึ้นเป็นท็อป ห้า ของโลกได้ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจากการรายงานข่าวของมาเลเมลนี้เองนะครับ ก็ได้รับความสนใจจากชาวมาเลเซียเป็นจำนวนมาก โดยได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้หลายร้อยความคิดเห็นด้วยกัน โดยชาวมาเลเซียหลายท่านเลยนะครับ ได้มีการตั้งข้อสงสัยว่าประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศพุทธ จะสามารถเอาชนะมาเลเซียในเรื่องนี้ได้อย่างไร และรวมถึงชาวมาเลเซียหลายท่านได้มีการเข้ามาให้ข้อมูลนะครับว่า ในเวลานี้ประเทศในยุโรป อาหารฮาลาลของไทยนั้นเอาชนะอาหารฮาลาลของมาเลเซียไปเป็นที่เรียบร้อย เรามาฟังความคิดเห็นของชาวมาเลเซียกันครับ ท่านแรกครับเขาแสดงความคิดเห็นว่า ฝันต่อไปในประเทศไทย เมื่อผมขึ้นแท็กซี่ คนขับแท็กซี่ยังไม่รู้เลยว่าอะไรคือฮาลาล เหมือนกับว่าพวกเขาไม่เคยได้ยินมันมาก่อน และพวกเขาก็ส่งผมไปที่ร้านขายหมูแทน ในขณะที่ชาวมาเลเซียท่านต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า รัฐบาลของเราจะต้องมีการปกป้องตำแหน่งนี้ และขยายช่องว่างกับผู้เล่นคนที่สอง ความคิดเห็นต่อไป ตลาดฮาลาลที่ใหญ่ที่สุดของไทยก็คือนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนั่นแหละ ความคิดเห็นต่อไปครับ สำหรับประเทศที่ยังคงมีเมนูเนื้อหมูในร้านแมคโดนัลล์ ฉันสงสัยในเรื่องนี้ ความคิดเห็นต่อไป เชื่อผมเถอะว่าไทยจะเอาชนะมาเลเซียในเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวมาเลเซียท่านนี้ได้มีการเข้ามาให้ข้อมูลนะครับว่า ในสหราชอาณาจักร เราสามารถพบผลิตภัณฑ์ของไทยที่มีใบรับรอง ซี ไอ ซี โอ ที มากกว่าผลิตภัณฑ์ของมาเลเซียที่มีใบรับรองจาคิม ผมเชื่อว่าประเทศไทยแซงหน้ามาเลเซียในยุโรปไปแล้ว สำหรับ ซี ไอ ซี โอ ที นะครับ ก็คือใบรับรองจากคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ในส่วนของจาคิมก็คือใบรับรองจากกรมพัฒนาอิสลามแห่งมาเลเซีย เอาละครับ เราไปต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวมาเลเซียท่านนี้ก็ได้มีการเข้ามาให้ข้อมูลเช่นเดียวกัน โดยเขาบอกไว้ว่า ผลิตภัณฑ์ฮาลาลของไทยนั้นสามารถพบได้ทุกที่ทั่วโลก นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ของไทยยังได้รับการยอมรับจากแบรนด์อันดับโลก ผมเชื่อว่าส่วนแบ่งการตลาดของไทยในศูนย์กลางฮาลาลนั้นมีมากกว่ามาเลเซีย พวกเขามุ่งเป้าไปที่ธุรกิจระดับโลก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่ดีของประเทศไทยที่กำลังจะเป็นคู่แข่งของมาเลเซีย มันทำให้เรามีแรงจูงใจมากขึ้น ปัจจุบันร้านค้าและโรงแรมของมาเลเซียไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการรับรองฮาลาลมากนัก ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกเขาพยายามได้ พวกเขาอาจจะประสบความสำเร็จได้ แต่มาเลเซียจะเป็นผู้นำด้านอาหารฮาลาลเสมอ ความคิดเห็นต่อไปครับ บางทีมันก็ตลกดีนะ ประเทศไทยเป็นประเทศพุทธแท้ๆ แต่พวกเขาก็ยอมรับและรู้ถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมอาหารฮาลาล แต่ประเทศของเรานี่สิ คนมาเลเป็นคนอิสลามแท้ๆ แต่ตั้งคำถามเกี่ยวกับการรับรองฮาลาล เพราะความไม่รู้ของตัวเอง ความคิดเห็นต่อไป นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่สามารถปล่อยวางเรื่องปัตตานีและสตูลได้ ความคิดเห็นต่อไป ประเทศพุทธจะเป็นมหาอำนาจในเรื่องนี้เหรอ นี่มันอะไรกัน ความคิดเห็นต่อไปครับ ประเทศไทยจะมาในเรื่องนี้ได้ยังไง แมคโดนัลด์ของพวกเขายังมีเมนูหมูอยู่เลย ความคิดเห็นต่อไป ผมเจอไทยฮาลาลในสวิตเซอร์แลนด์และแถบสแกนดิเนเวีย แถวนั้นพวกเขาเอาชนะเราไปแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ ในระยะยาวไทยจะชนะ พวกเขานำหน้าเราในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหาร และรวมถึงการส่งออก ความคิดเห็นต่อไปครับ ฝันต่อไปเถอะ ภาคใต้ของประเทศไทยยังคงต่อสู้เพื่ออิสรภาพ ความคิดเห็นต่อไปครับ มาเลเซียจะสูญเสียหากไม่รัดเข็มขัดนิรภัย โดยเฉพาะการรับรองฮาลาลที่ถูกผูกขาด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกำลังจัดรถโชว์ในกลุ่มประเทศมุสลิม เพื่อส่งเสริมประเทศไทยให้เป็นจุดหมายปลายทางด้านฮาลาล ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่มันคือมุกตลกแห่งศตวรรษ ไทยเป็นประเทศพุทธแต่จะมาเป็นคู่แข่งกับเรา นี่ใครโง่กันแน่ ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขียนสั้นๆไว้นะครับว่า ถ้าเราแพ้ประเทศไทยในเรื่องนี้ เราคงจะรู้สึกเจ็บมาก เรามาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวมาเลเซียท่านนี้นะครับ โดยเขาได้บอกว่า ประเทศไทยนั้นเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นผู้ผลิตอาหารฮาลาลที่ใหญ่ที่สุดของโลกมาเป็นเวลายาวนานแล้ว ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ